สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room และสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ย ผมจะเริ่มจากข้อสงสัยที่ทุกคนน่าจะเคยมีเกี่ยวกับเกม League of Legends นั่นก็คือทำไม skin ของแชมเปี้ยนในเกมนี้เนี่ย มันไม่เคยเปลี่ยนเพศของตัวละครเป็นเพศอื่นเลย คืออย่างในเกม MOBA อื่นๆเนี่ย เราจะเห็นว่าพวก cosmetic ต่างๆเนี่ย มันมีอันที่สามารถเปลี่ยนเพศของตัวละครเป็นเพศอื่นได้ แต่ในลีกเนี่ยมันกลับไม่เคยมีเลย ทั้งๆที่มันดูเป็นไอเดียที่อาจจะไม่เลวสำหรับใครหลายๆคน ซึ่งเจ้าคำตอบของคำถามนี้เนี่ย มันก็เป็นหัวข้อหลักของวิดีโอในวันนี้ของเรานั่นเอง นั่นก็คือ Clarity หรือความชัดเจนในด้าน gameplay ซึ่งถ้าหากว่าขาดเจ้า Clarity หรือว่าความชัดเจนนี้ไปแล้วเนี่ยลีกก็จะไม่ใช่ลีกอีกต่อไป เพราะว่าถึงมันจะเป็นแค่สิ่งเล็กๆ ที่ปกติแล้วผู้เล่นเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรถึงมันเท่าไหร่ แต่ทางเหล่า Developer เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับมันมากถึงมากที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาทำสิ่งนี้พลาดไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ซึ่งถ้าหากใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย ก็ให้นึกถึง hitbox สุดพิสดารในท่า hook ของ skin i b l i t z Crank ดูได้ ซึ่งสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาดูกันว่าเหล่า Developer ของ League of Legends เขามีเหตุผลอะไรที่จะต้องให้ความสำคัญกับเจ้าความชัดเจนนี้ และพวกเขามีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง เพื่อเน้นย้ำเจ้า Clarity ในเกม เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เราก็ไปชมกันเลยกับวิดีโออะไรคือ Clarity สำหรับเจ้า Clarity เนี่ย พวก Developer เนี่ยเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาผู้เล่นเล่นเกมนี้เนี่ย ผู้เล่นจะสามารถรู้ได้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่บนหน้าจอบ้าง เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถตอบโต้สิ่งที่เกิดขึ้นได้เร็วที่สุด ซึ่งทางทีมพัฒนาเนี่ยก็มีกฎเกี่ยวกับ Clarity อยู่ สาม ข้อหลักๆ ด้วยกันดังนี้ กฎข้อที่ หนึ่ง แล้วก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ gameplay ของ League of Legends เนี่ยจะต้องชัดเจนทั้งในด้านภาพและก็เสียง เพื่อช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถ react กับแชมเปี้ยน skill หรือว่าการโจมตีของศัตรูได้อย่างรวดเร็วที่สุด นอกจากนั้นผู้เล่นยังต้องสามารถเข้าใจ mechanic ของแชมเปี้ยนที่พวกเขาเจอในเกมได้อย่างคร่าวๆ ถึงแม้จะไม่ต้องไปเปิดอ่าน skill ของพวกเขาก็ตาม กฎข้อที่ สอง ก็คือการให้ลำดับความสำคัญของความชัดเจน ซึ่งก็คือการทำให้สิ่งที่มันมีความสำคัญทางด้าน mechanic มากที่สุดที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ยมันเด่นที่สุดในหน้าจอ นอกจากนั้นกฎข้อนี้ยังรวมถึงการจัดลำดับความสำคัญของความชัดเจน ระหว่าง kit ของแชมเปี้ยนกับเอฟเฟกต์การกดใช้ของไอเทมต่างๆ รวมถึงองค์ประกอบทางด้าน gameplay อื่นๆในเกมด้วย กฎข้อสุดท้ายก็คือการลด noise หรือว่าสิ่งรบกวนให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าพวกสิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านภาพหรือว่าเสียงเนี่ย ถ้ามันมีเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้การแยกแยะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน teamfight เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย โอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าทางทีมพัฒนาของ League of Legends เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความชัดเจนอย่างไรบ้างเนี่ย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันส่งผลอย่างไรกับการดีไซน์แชมเปี้ยนในเกมนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในด้านความชัดเจนในการดีไซน์แชมเปี้ยนที่ทีมพัฒนาของ League of Legends เนี่ยเขาให้ความสำคัญมากที่สุด ก็คือสิ่งที่เรียกว่า silhouette หรือเงาของแชมเปี้ยน พูดง่ายๆก็คือถ้าแชมเปี้ยนคนนี้เนี่ยไปยืนอยู่ในที่มืดมากที่สุด และเราเห็นแค่โครงร่างสีดำของเขาเนี่ยเราจะต้องเห็นแล้วก็รู้ได้เลยว่าเขาเป็นแชมเปี้ยนคนไหนในเกมนี้ ซึ่ง silhouette ที่ดีเนี่ยจะต้องแสดงลักษณะเด่นของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆเนี่ยได้ออกมาอย่างชัดเจน ลองคิดถึงพวกปืนของเซนนาหรือว่าดาบรูปพระจันทร์ของไดอาน่าหรือเอ่อความเป็นแมวของยูมิเนี่ยคือมันเป็นลักษณะเด่นที่ชัดเจน แล้วทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าถึงพวกเขาจะทำ skin ให้กับแชมเปี้ยนเหล่านี้ ไอ้พวกลักษณะเด่นเนี่ยมันก็จะต้องไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งไอ้ silhouette หรือว่าเงาเนี่ยมันก็ยังรวมถึงแอนิเมชันต่างๆที่แชมเปี้ยนทำด้วย แต่ทาง Developer เนี่ยเขาบอกว่ามันควรจะเป็นส่วนเสริมไม่ใช่ส่วนหลัก ลองนึกถึงรูปร่างของไอเวนที่สูงยาวโปร่งๆเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างเด่นในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่พอเพิ่มแอนิเมชันการเดินที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเข้าไปเนี่ยมันส่งเสริมให้มันชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง แต่ทีนี้เรามาดูกรณีที่แตกต่างไปบ้าง นั่นก็คือลีซิน คือเขาเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่มี silhouette ที่ไม่ได้มีลักษณะเด่นอะไรมาก แต่สิ่งที่เด่นเนี่ยก็คือแอนิเมชันในการเคลื่อนไหวแล้วก็การใช้ ability ต่างๆของเขา ซึ่งถึงแม้มันจะขัดกับหลักการด้าน silhouette ที่ทาง Developer เขาได้พูดไปเนี่ย มันก็ถือว่าโอเค แต่การที่ไม่ค่อยมีลักษณะเด่นใน silhouette แต่ไปพึ่งแอนิเมชันมากเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ขั้นตอนในการดีไซน์ skin ของแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยมันยุ่งยากมากขึ้น เช่น อย่างใน skin Dragonmancer Lee Sin เนี่ยที่เขาเปลี่ยนแอนิเมชันการเคลื่อนไหวด้วยเนี่ย มันทำให้ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการที่จะ register ว่าเนี่ยคือลีซินเพราะว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวไปหมดเลยทำให้ Developer เนี่ยจะต้องใส่สิ่งต่างๆ เข้ามาใน skin นี้เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจว่าเนี่ยเป็นลีซินตั้งแต่แวบแรกที่พวกเขาเห็น ซึ่งเจ้า silhouette ของแชมเปี้ยนเนี่ยนอกจากมันจะทำให้ง่ายในการที่จะมองแล้วรู้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นเนี่ยคือใคร มันยังควรที่จะต้องไฮไลท์ต้นกำเนิดของพลังของพวกเขาด้วย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในเกมที่มีแชมเปี้ยนประมาณเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย เพราะว่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะได้มองแล้วก็รู้เลยว่า อ๋อแชมเปี้ยนที่ถือธนูเนี่ยเขาก็ควรจะยิงธนู แชมเปี้ยนที่ถือคทาเวทเนี่ยก็น่าจะร่ายเวท และแชมเปี้ยนที่เอ่อมี แปด ขาแล้วก็แต่ละขามีปืน shotgun ก็น่าจะยิงคุณด้วยขาของเขา ซึ่งนอกจากอาวุธแล้วเนี่ยขนาดของโมเดลของแชมเปี้ยนเนี่ยก็สามารถบ่งบอกถึง play style ของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆได้ด้วย เช่นแชมเปี้ยนที่มี silhouette แบบใส่เกราะแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแท้งหรือไม่ก็ fighter ในขณะที่เจ้ายอร์โดตัวเล็กๆขนปุยเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวแท้งยกเว้นว่าคุณซาดิสแล้วก็ชอบเล่นทีโม top นะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนี่ยก็คือ silhouette ของแชมเปี้ยนเนี่ยจะต้องทำให้มันง่ายมากๆ ในการที่จะดูว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นๆเนี่ยกำลังหันไปทางไหน คือผู้เล่นเนี่ยควรจะมองแค่แวบเดียวแล้วรู้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นเนี่ยกำลังจะวิ่งหนีหรือกำลังจะพุ่งเข้ามาหาพวกเขา สิ่งที่พวก Developer ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับที่ สอง รองจากเรื่อง Silhouette ของแชมเปี้ยนเนี่ย ก็คือ Ability ของพวกเขา ซึ่งสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เคยคิดว่า Ability นี้เนี่ยไม่โดนตัวเองแน่ๆ แต่มันกลับโดนแล้วสุดท้าย พวกคุณก็กลายเป็นจอสีเทาเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจถึงความสำคัญของสิ่งนี้มากเลยทีเดียว ซึ่งทาง Riot เนี่ยเขาก็พยายามที่จะปรับ Visual Effect ของ Ability ต่างๆเนี่ยให้มัน up to date ให้มันตรงกับ Hitbox มากที่สุด ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากการที่เขามีการอัปเดต Visual Effect ของแชมเปี้ยนเก่าๆ ซึ่งตัวล่าสุดที่ได้รับก็คือเฮคาริมนั่นเอง ซึ่งนอกจากเรื่อง Hitbox แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดอันดับความสำคัญในด้านความชัดเจนของ Ability ต่างๆ ก็คือสิ่งที่ผมพูดไปตอนแรกนั่นแหละ ก็คือ Ability ที่มันสำคัญเนี่ย มันก็ควรจะถูกเห็นได้อย่างชัดเจน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือสิ่งที่ทาง Developer เขาให้ความสำคัญ อย่างแรกก็คือ Damage คือถ้ามันแรงเนี่ย มันก็ควรจะมีเสียงและก็มีภาพที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นท่าปาอุกกาบาตของโซอี้ที่มันค่อนข้างสว่างแล้วก็มีสีที่สด นอกจากนั้นมันยังมีเสียงเกิดขึ้นก่อนที่มันจะพุ่งมาโดนหัวคุณ ต่อมาก็คือ ability นั้นทำให้เกิดการ ซี ซี หรือเปล่า และถ้ามันมีการ ซี ซี มันเป็นการ hard ซี ซี หรือเป็นการ ซี ซี ที่มีระยะเวลานานหรือเปล่า ซึ่งสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่าง ability stun ของ Taric เพราะว่ามันสว่างแล้วก็มีเสียงชาร์จก่อนที่จะพุ่งออกไป รวมถึงยังมี hitbox ที่แม่นยำอีกด้วย ต่อมาก็คือ ability นั้นๆ มันหลบได้หรือเปล่า คือถ้าเอฟเฟกจาก ability หรืออะไรก็ตามมันสมควรจะหลบได้เนี่ย มันก็จะต้องดึงดูดความสนใจมาก ซึ่งสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยเขายก Arcane Comet ขึ้นมา เพราะว่าไอ้วงกลมของ Arcane Comet เนี่ยมันแทบจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ถึงจะมองเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผู้เล่นสามารถ react และหลบ Arcane Comet ทันได้อยู่ดี และข้อสุดท้ายก็คือ ability หรือ effect นั้นๆเนี่ยมันมี impact ต่อการเล่นมากแค่ไหน คือ ability ที่มันเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของคุณ หรือว่าคู่ต่อสู้อย่างมากเนี่ย มันควรจะแบบ flashy มันควรจะแบบชัดเจนมากๆ ตัวอย่างที่ดีก็คือ ultimate ของเคลซึ่งพอกดแล้วเนี่ย ทุกคนเห็นเลยว่าอ๋อมันตัวทองตีเข้าไปไม่ได้อะไร แล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดด้วย โอเค ทีนี้พอเราพูดเรื่องดีไซน์ของพวกแชมเปี้ยนแล้วก็ ability ของพวกเขาไปแล้วเนี่ย เรามาดูสิ่งที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจมากที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือพวก Developer เนี่ยเขามีหลักการยังไงบ้าง ในการที่จะดีไซน์ skin ของแชมเปี้ยนตัวต่างๆ ออกมา ซึ่งความท้าทายใหญ่ที่สุดในการสร้าง skin ให้กับแชมเปี้ยนในเกมนี้เนี่ยก็คือพวก Developer เนี่ยเขาจะทำอย่างไรให้ skin แต่ละ skin เนี่ยมันแตกต่างจาก skin หลักของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆ ในขณะที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆ ได้อยู่ คือถ้าพวกเขามือหนักแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปเยอะแยะเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้พวกเขาสูญเสียความชัดเจนทางด้าน gameplay แต่ในขณะเดียวกัน หากพวกเขาเปลี่ยนแปลงน้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่า skin นั้นๆเนี่ยมันไม่ค่อยน่าซื้อไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วก็ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจเนี่ย พวก Developer เนี่ยเขาเปรียบเทียบการสร้าง skin ของแชมเปี้ยนเนี่ยเป็นการเทน้ำลงถัง ซึ่งน้ำเนี่ยก็คือพวก Animation Visual Effect Sound Effect แล้วก็อะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงใน skin นั้นๆของแชมเปี้ยน ซึ่งในการเติมน้ำลงถังนี้เนี่ย พวกเขาต้องการที่จะให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นถังที่มีน้ำอยู่เต็ม โดยที่ไม่ทำให้น้ำมันล้นออกมา ซึ่งสำหรับปริมาณการเปลี่ยนแปลงด้าน Visual หรือว่าด้าน Sound หรือว่าด้านโมเดลเนี่ย พวกเขาก็บอกว่ามันแตกต่างไปตามแต่ละ skin บางทีเนี่ยทางทีมเขาก็โฟกัสไปที่ Visual Effect แล้วก็ Sound Effect โดยที่ทำให้โมเดลของแชมเปี้ยนเนี่ยยังคงเดิมมากที่สุด หรือบางทีพวกเขาก็เน้นไปทางด้านการเปลี่ยนแปลงแอนิเมชันมากกว่า คือโดยรวมแล้วเนี่ยพวก skin ต่างๆเนี่ยไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม ผู้เล่นเนี่ยมองปรูดเดียวเนี่ยก็ควรจะรู้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นๆเนี่ยคือใคร ซึ่งนี่หมายความว่าเหล่าทีมพัฒนาเนี่ยเขาไม่มีทางจะดีไซน์ skin แบบทะลุหลอดสุดโต่ง เพราะว่าหากทำอย่างนั้นมันก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายทางด้านความชัดเจนของ gameplay นั่นเอง ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าทีมพัฒนาเนี่ยเขามีวิธีการในการทำให้ความ cool และก็ความเคลียร์เนี่ยมัน balance กันได้ยังไง ซึ่งวิธีแรกก็คือการใช้ silhouette ของแชมเปี้ยน ซึ่งเราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นของวิดีโอนี้แล้ว โดยเหล่า Developer เนี่ยเขาได้แบ่งลักษณะสำคัญใน silhouette ของแชมเปี้ยนต่างๆเนี่ยไว้เป็น สาม อันดับ นั่นก็คือความสำคัญอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง แล้วก็อันดับที่ สาม ซึ่งไอ้ลักษณะเด่นที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะถูกนำออกหรือว่าเปลี่ยนแปลงใน skin ใดๆก็ตาม เพราะงั้นทางทีมพัฒนาเนี่ยจะไม่มีวันที่จะเปลี่ยนปืนใหญ่ของเซนนาเป็นปืนสั้น หรือเปลี่ยนให้ยูมิเนี่ยกลายเป็นคนอย่างเด็ดขาด แต่สำหรับพวกจุดเด่นลำดับที่ สอง และ สามเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นอยู่ โดยเฉพาะในกรณีที่แชมเปี้ยนตัวนั้นๆเนี่ยมีลักษณะเด่นอันดับแรกเนี่ยเด่นมากๆ เช่น skin High Noon ของเซนนาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า silhouette ของร่างกายของเธอเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจาก skin ต้นแบบมาก แต่เพราะว่าเธอยังมีไอ้ปืนใหญ่อันบักเอกอยู่เนี่ย มันทำให้ผู้เล่นเนี่ยพอมองก็ยังรู้อยู่ดีว่านี่คือเซนนา ด้วยเหตุนี้เอง พวกแชมเปี้ยนที่ต้องพึ่งพาแอนิเมชันในการทำให้ silhouette ของตัวเองโดดเด่นเนี่ย เลยเป็นแชมเปี้ยนที่ยากในการที่จะทำ skin Legendary หรือว่า Ultimate Skin ให้ เพราะว่าการเปลี่ยนแอนิเมชันของพวกเขาเนี่ยมันส่งผลอย่างมากในการเปลี่ยนแปลง silhouette ของพวกเขาด้วย ซึ่งก็จะเป็นการเติมน้ำลงไปในถังมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นการเปลี่ยน Visual Effect Sound Effect หรือว่าโมเดลของแชมเปี้ยนมากเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ skin นั้นๆเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวตนของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆได้ง่าย เพราะงั้นพวกแชมเปี้ยนใหม่ๆที่พวก Riot เขาออกมาในช่วงปีหลังๆนี้เนี่ยเหล่าทีมพัฒนาเนี่ยเลยชอบที่จะทำให้พวกแชมเปี้ยนเหล่านี้มีลักษณะเด่นอันดับหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นมากๆ เพื่อให้ง่ายต่อการสร้าง skin ในอนาคต ต่อมาก็เป็นเรื่องของ ability ในแต่ละสกิน โดยเหล่าผู้พัฒนาเนี่ยก็มีกฎว่า ability ของสกินของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนเท่าๆกับ ability ในสกินหลักของพวกเขา เพราะถ้าหาก ability ของสกินเนี่ยมันดูออกยากกว่าในสกินหลัก มันก็จะทำให้สกินนั้นๆ เป็นสกินที่มีผลในการแข่งขัน หรือว่า pay to win นั่นเอง และถึงแม้ ability ในบางสกินเนี่ยมันจะชัดเจนกว่า ability ในสกินหลักบ้าง ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้สกินเนี่ยมันเป็น pay to lose เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำให้ความชัดเจนใน ability เนี่ยมันเท่ากันในทุกๆสกินของแชมเปี้ยนนั่นเอง ซึ่งนอกจากความชัดเจนแล้วเนี่ย พวกเขายังใช้พวกรูปร่างในฐานะตัวช่วยในการสื่อสารถึงผลของ ability ต่างๆ เช่น เราจะเห็นได้ว่าเอฟเฟกที่มันเป็น Spell Shield เนี่ย มันจะเหมือนกันในเกือบๆทุกสกินแล้วก็ทุกไอเทมในเกมเลย ซึ่งตัวอย่างด้านความชัดเจนที่มันแตกต่างกันในแต่ละสกินเนี่ย ทาง Developer เขาก็ยกสกิน Shanhai Scroll ของจินขึ้นมา คือในตอนแรก Ability Curtain Call ในสกินนี้ของจินเนี่ย มันจะค่อยๆ fade ขึ้นมาตอนที่จินกด Ultimate ซึ่งมันก็ทำให้มองเห็นยากมากๆ ตอนที่เขาเพิ่งกดมัน เรา Developer เนี่ยก็เลยต้องปรับไอ้เส้นพวกนี้ให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจนมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่พวก Developer เขาต้องคำนึงถึงเวลาที่ออกแบบสกินเนี่ย ก็คือ map นั่นเอง ซึ่งในบางครั้งพวก Developer เขาก็ยอมรับว่าพวกเขาลืมคิดถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขามองไปยัง Freljord Taliyah ที่เอาไปเล่นใน Howling Abyss แล้วเหมือนกลายเป็น sniper ที่ไม่มีใครมองเห็นได้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเขาพูดถึงก็คือการแปลงร่างในสกินพิเศษต่างๆ ซึ่งพวกเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างโมเดลที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวลานานเนี่ย พวกเขาจะทำให้มันเกิดขึ้นตอนที่ได้รับผลของ Home Guard หรือเมื่อแชมเปี้ยนได้รับการเสริมพลังต่างๆ จาก kit ของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ Spirit Blossom Ahri เนี่ยจะเปลี่ยนร่างเป็นจิ้งจอกเมื่อได้รับผลของ Home Guard และจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างครึ่งคนครึ่งจิ้งจอก เมื่อกดใช้ ultimate ของเธอเพียงเท่านั้น ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ทาง Developer เขาคิดว่าไม่ค่อยจะ work กันบ้าง นั่นก็คือสกิน Solar หรือว่า Lunar Eclipse Leona เนี่ย คือพวกเขาบอกว่าเขาจะพยายามไม่ทำการแปลงร่างในรูปแบบนี้ออกมาอีกแล้ว เพราะว่ามันยากมากๆในการที่จะมองว่าในสกิน Eclipse Leona เนี่ย เธอกำลังเปล่งแสงเพราะว่าแปลงร่างหรือว่าเปล่งแสงเพราะว่ากด Q แล้วกำลังจะมาฟาดหน้าคุณกันแน่ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือพวกแอนิเมชันในการ Recall เต้น taunt หรืออื่นๆ คืออย่างแรกเลยเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องไม่flashy จนเกินไปจนทำให้เมื่อกดสแปมแล้วมันแบบน่ารำคาญมากเกินไป แต่ที่สำคัญมากกว่านั้น คือพวกแอนิเมชันที่ได้รับจากสกินพวกนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมอบความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันให้กับผู้เล่นที่ใช้ คือบางครั้งเนี่ยพวกแอนิเมชันพวกนี้มันจะส่งผลให้แชมเปี้ยนเนี่ยออกจาก hitbox ของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ในสกิน Pool Party Renekton เนี่ยตอนที่เขากด Recall เนี่ยเขาจะกระโดดขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ Lifeguard ซึ่งมันจะทำให้โมเดลของเขาเนี่ยออกจาก hitbox ของตัวเองไป และทำให้เมื่อเขากดสแปมท่า Recall เนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้เล็งเขายากขึ้น เพราะงั้นทางทีมพัฒนาเนี่ยเลยมีกฎว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยพวกแอนิเมชันการ Recall จะต้องทำให้พวกโมเดลของแชมเปี้ยนที่ทำการ Recall เนี่ยอยู่ในวงกลมของการ Recall อย่างน้อย สอง วินาที แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพวกเขาไม่อยากให้แชมเปี้ยนเนี่ยออกจากวงกลมการ recall เลยด้วยซ้ำ และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอของเราในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คือสำหรับผมตอนที่ได้อ่านพวก dev post อะไรพวกเนี้ยผมก็ชอบนะ เพราะว่าจะได้เห็นว่าพวก developer เนี่ยเขามีแผนมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายยังไงบ้างในการสร้างไอ้ League of Legends ของพวกเขาเนี่ย คือสำหรับด้านความชัดเจนของ gameplay เนี่ยผมพูดเลยนะว่าผมเคยเล่น MOBA อื่นมาก่อน แล้วพอเปลี่ยนมาเล่นเกม League of Legends เนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันสดทุกอย่างมันชัดไปหมดเลย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันทำให้ผม react กับสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในหน้าจอได้มากขึ้น ถึงแม้ตอนนี้ผมจะยังคงมีปัญหากับการหาตัวของผมใน teamfight ที่มันวุ่นๆมากก็ตามนะ แต่สำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับด้านความชัดเจนของเกม League of Legends หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมี skin ที่คิดว่ามัน pay to win แน่ๆเนี่ยอันไหนบ้าง ก็ลองแชร์มาในคอมเมนต์ดูก็ได้นะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง The Game Room ของเราด้วย และสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ